การที่ฆาตกรรายหนึ่งจะยกระดับสถานะตัวเองเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้นั้น จะต้องมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตเกินมนุษย์มนาสามัญทั่วไป คำว่าฆาตกรต่อเนื่องนั้น ในที่นี้หมายถึงการจำเพาะเจาะจงว่าฆาตกรรายนั้นได้สังหารเหยื่อมาแล้วอย่างน้อย 3 ราย นักจิตวิทยาได้ตั้งสมมติฐานว่าฆาตกรต่อเนื่องนั้นเป็นพวกที่ไม่มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ทำให้กลายเป็นพวกแปลกแยกและถูกปฏิเสธจากสังคมภายนอก เป็นผลทำให้บุคคลเหล่านี้สามารถก่อคดีได้โดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย เพราะฆาตกรประเภทนี้จะฆ่าเพื่อสนองตัณหาและอารมณ์ตัวเอง ไม่ใช่การฆ่าจากเหตุบังเอิญหรือบันดาลโทสะ และนี่คือ 5 อันดับฆาตกรสุดโหดของโลก อันดับที่ 5 เอช เอช โฮล์ม ชื่อจริงของเขาคือ เฮอร์แมน เว็บสเตอร์ มาร์เก็ต เป็นนักธุรกิจ หมอ นักต้มตุ๋น เขาสังหารสตรีไปกว่า 200 ศพ แต่เขาสารภาพว่าเขาสังหารไปเพียง 27 รายเท่านั้น โดยอุตส่าห์ลงทุนสร้างโรงแรมที่ชิคาโก บนหัวมุมถนนบล็อกที่ 63 สหรัฐอเมริกา เพื่อฆ่าคนโดยเฉพาะ โรงแรมเสร็จสมบูรณ์ในปี 1892 และแขกส่วนมากจะถูกฆ่าด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ราดน้ำกรด หั่นศพ รมแก๊ส แต่ผลสุดท้ายเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดเพราะฆ่าคนเพียงคดีเดียว โฮมถูกแขวนคอเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 1897 ซึ่งเขาไม่ได้ตายทันที เขากระตุกอยู่ถึง 10 นาทีก่อนจะตายสนิทในอีก 5 นาทีให้หลัง อันดับที่ 4 เปโดร อลองโซ โลเปซ เจ้าของฉายาอสุรกายแห่งเทือกเขาแอนดีส ได้รับบันทึกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยทำสถิติฆ่าเหยื่อไปแล้วทั้งหมดแบบคร่าวๆ คือ 300 ศพ โดย 100 ศพเป็นผู้หญิงเผ่าอินเดียแดง เกือบทั้งหมดถูกข่มขืนอย่างรุนแรง ก่อนที่จะรัดคอหรือบีบคอตาย โดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 70 ต่อต้นทศวรรษที่ 80 เปโตรเดินสายฆ่าคนเป็นว่าเล่นถึง 3 ประเทศ คือ เปรู โคลัมเบีย และเอกวาดอร์ ก่อนที่เขาจะถูกจับในขณะเขากำลังฆ่าพอดี หลังจากนั้นเขาสารภาพว่าฆ่าเหยื่อไปแล้วมากกว่า 300 ศพ ซึ่งตำรวจได้เพียงแต่เชื่อเขาเท่านั้น เพราะช่วงนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ในอเมริกาใต้ ทำให้หลักฐานที่เขาทำไว้หายหมด ผลสุดท้ายถูกปล่อยตัวโดยรัฐบาลเอกวาดอร์ และเนรเทศกลับไปดำเนินคดีต่อที่โคลัมเบียในปี 1998 อันดับที่ 3 กิลเดลอยส์ อดีตคนสนิทของแจนดาร์ก โจนออฟอาร์ค วีรสตรีซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส หลังจากแจนดาร์กถูกทหารฝ่ายศัตรูจับและถูกเผาทั้งเป็นในฐานะแม่มด เมื่อปีค.ศ. 1431 กิลก็เริ่มบ้าและเชื่อว่าเลือดคนสามารถเล่นแร่แปรธาตุเป็นทองคำได้ ทำให้เขาริเริ่มทำการรวบรวมเด็กชายจากที่ต่างๆมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับปีศาจ โดยเด็กบางคนถูกผ่าท้องแล้วทิ้งไส้ออกมา บ่อยครั้งที่กิลข่มขืนศพของเด็กที่เสียชีวิตแล้ว เขาสะสมศีรษะของเด็กหนุ่มจำนวนมาก และศีรษะที่หน้าตาดีจะถูกเรียงไว้เหนือเตาผิงเหมือนเป็นคอลเลกชันพิเศษ มีการพบศพของเด็กจำนวนมากกว่า 150 ศพในปราสาท ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีศีรษะ แต่พูดกันว่าเหยื่อของเขาน่าจะมีมากกว่า 1,500 ราย และผลสุดท้ายกิลถูกตัดสินให้ประหารโดยการแขวนคอในวันที่ 26 ตุลาคม เมื่อปีค.ศ. 1440 และศพถูกลงโทษโดยการเผา อันดับที่ 2 อลิซาเบธ บาโทลี เธอเป็นผู้หญิงที่ฆ่าคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยจำนวนเหยื่อเป็นสาวพรหมจารี 605 ศพ อลิซาเบธเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในฮังการี มีอำนาจล้นหลาม ฆ่าคนจำนวนมากเพราะเชื่อว่าเลือดของเด็กสาวเป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่ได้ โดยอลิซาเบธจะรวบรวมเด็กสาวจากที่ต่างๆในดินแดนของตนกว่า 600 ราย จากนั้นก็ฆ่าและรีดเลือดจากศพเด็กสาวเพื่อมาใช้อาบตัวแทนน้ำ ส่วนศพก็ไปฝังในปราสาท โดยวิธีการรีดเลือดส่วนใหญ่มักมีอุปกรณ์ทรมานใช้ประกอบเช่น ใช้เหล็กร้อนเผาลำคอ ใช้เครื่องทรมานบีบหน้าอก บางครั้งเธอก็ใช้มือทั้งสองของตัวเองล้วงเข้าไปในปาก และฉีกร่างของเหยื่อออกมาเป็นสองซีก บางก็ถูกตัดหัว บางก็ถูกตัดแขนตัดขา และเสียเลือดมากจนสิ้นลม ในเดือนมกราคม ปีค.ศ. 1611 อลิซาเบธถูกตัดสินให้ถูกจำคุกตลอดชีวิต ส่วนผู้ร่วมสังหารทุกคนต่างก็ถูกตัดสินโทษเผาทั้งเป็น เธอเสียชีวิตในอีก 3 ปีให้หลัง และมีบางตำนานกล่าวว่าเธอหนีออกไปได้และกลายเป็นผีร้ายอยู่ในป่าของฮังการี อันดับที่ 1 หลุยส์ อัลเบอร์โต การาวิโต บางชื่อเป็นลูอิส อัลเฟโด การาวิโต ถือกำเนิดขึ้นมาในเขตควินดิโอของประเทศโคลอมเบีย เมื่อวันที่ 25 มกราคม ปีค.ศ. 1957 เจ้าของฉายา อสูรกายแห่งไร่อ้อย จากปากคำเขาสารภาพว่าลงมือสังหารเหยื่อมากถึง 1,800 ราย โดยส่วนมากล้วนเป็นเด็กชายที่มีอายุ 6 ขวบถึง 15 ปีทั้งสิ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนมหาศาลมาก จนไม่คิดว่าจะมีใครในโลกที่ฆ่าคนโดยลงมือคนเดียวได้ขนาดนี้ แต่กระนั้นการตามรอยหาศพที่ฆาตกรคนนี้ลงมือไว้ สามารถตามเก็บได้เพียงแค่ 157 ศพเท่านั้น ซึ่งเขาสารภาพว่าเขาชอบทรมานเหยื่อก่อนฆ่า และมีหลายครั้งที่เขาชอบเอามีดแทงเหยื่อก่อนที่จะข่มขืนอย่างเมามัน จากนั้นก็ทิ้งศพที่ไร่อ้อย ซึ่งทั้งนี้ที่เขาสามารถฆ่าคนได้เป็นจำนวนมากๆได้ ก็เนื่องมาจากประเทศโคลอมเบียค่อนข้างเป็นประเทศที่กฎหมายค่อนข้างล้าหลัง และสงครามกลางเมืองในประเทศทำให้หลายคนชาชินกับการตายของคนอื่น ปัจจุบัน หลุยส์ อัลเบอร์โต ถูกตัดสินจำคุกถึง 2,400 ปี แต่กระนั้นเขาก็ยังยืนยันว่าถ้าเขาออกมาจากคุกได้ เขาก็จะฆ่าคนอยู่ดี